ในลำดับต่อไปนะครับแต่ผมขออนุญาตที่จะ เลื่อนไป ถึงวิทยากรอีกท่านหนึ่งก่อนนะครับ จริงๆแล้วเราเล่าเรื่องเศรษฐกิจกันมาระดับหนึ่งสังคมระดับหนึ่ง เราก็เห็นเหมือนกันว่ายุคนี้ก่อนโควิดอีกนะครับเรามีความคิดที่อยากจะทำให้เมืองเนี่ยเราอัจฉริยะหรือ smart นะครับ ซึ่งเราก็เห็นอยู่ว่า วิธีการเดินทางของเราเนี่ยเราอาจจะคิดเรื่อง smart ให้มันเร็วขึ้นให้มันสะดวกขึ้น แต่พอมายุคโควิดปุ๊บนะครับผมยังติดใจคุณหมออีกคำหนึ่งนะครับก็คือเอ๊ะเราคำว่าพ้นโควิดเนี่ยมันพ้นยังไงนะครับพ้นแบบอยู่กับมันหรือมันจะหายไปจากโลกนี้นะครับอันนี้เราก็ต้องคิดต่อนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดี๋ยวเราจะอยู่ในเมืองที่เมืองที่อัจฉริยะเนี่ยเราจะอยู่กันยังไงดีครับเราจะเราจะสร้างความ smart ของการเดินทางของเราได้ไหมเรายังจะมีอะไรที่เราจะมาช่วย การเดินทางของเราให้มันปลอดโควิดหรือว่าทำให้เรามีความมั่นใจในการเดินทางมากขึ้นนะครับผมขออนุญาตถามดร.นนท์นะครับสามข้อนะครับ ข้อแรกเนี่ยคือทิศทางที่เราจะเดินไปในมุมมองของการพัฒนาเมืองนะครับถ้าเรามีโอกาสพัฒนา Smart City Smart Mobility นะครับเอ๊ะเรา เรามีพอเราได้ยินคำว่าโควิดปุ๊บเนี่ยเรามีความคิดเปลี่ยนแปลงอะไรไหมครับมีการจะต้องเอาเทคโนโลยีอะไรมาช่วยให้มันพิเศษมากขึ้นช่วยสู้โควิดหรือว่าทำให้เราอยู่ได้อย่างดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ลองช่วยยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าทำยังไงให้คนเดินทางเนี่ยเขามีความมั่นใจภายใต้เมือง smart ของเรานะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายเนี่ยเอ๊ะถ้าเกิดอยากจะให้ช่วยแนะนำถ้าเกิดเราเร่งรีบดำเนินการอะไรได้เนี่ยอยากเห็นอะไรก่อนนะครับในการพัฒนาเมืองความ smart เนี่ยนะครับขอเรียนเชิญดร.นนท์ครับ
ขอบคุณครับก็ <coughs> วันนี้ก็มาแทนดรภาสกรนะครับถ้าวันนี้ผมพูดอะไรผิดไปก็อย่าอย่าได้โทษท่านดรภาสกรนะครับผมเป็นตัวแทนมานะครับก็จริงๆแล้วที่เมื่อกี้อาจารย์ถามเนี่ยผมชอบสองประเด็นมากประเด็นแรกก็คืออะไรคือ digital economy นะครับขออนุญาตถอด จริงๆแล้ว digital economy เนี่ยถ้าพูดในเชิงนิยามเลยเนี่ยมันคือการเอาอุปสงค์อุปทานมาเจอกันโดยที่ไม่ต้องผ่าน ทางกายภาพเสมอไปนะครับการสร้างแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยทั้งทั้งเป็นเรื่องของรถยนต์ก็ตามทีเป็นเรื่องของที่พักก็ตามทีเป็นเรื่องของการซื้อขายของก็ตามทีหรือว่าการรับจ้างเหล่านี้พอมีแพลตฟอร์มขึ้นมาเนี่ยมันก็คือ digital economy นะครับมันทำให้ การเจอกันของอุปสงค์อุปทานเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับเหมือนกับตลาดนะฮะถามว่าไม่มีตลาดคนซื้อของได้ไหมได้ แต่ว่าอาจจะยากหน่อยนะครับพอมีตลาดปั๊บมันก็เกิดมันก็ง่ายขึ้นอย่างนั้นแล้วระบบเศรษฐกิจเนี่ยก็สามารถขับเคลื่อนได้เร็วขึ้น สามารถทำให้เกิดการจ้างงานนะครับสามารถทำให้เกิดการซื้อขายของสามารถทำให้เกิดการต่อการเชื่อมโยงต่อเนื่องกันของตัวห่วงโซ่อุปทานได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับทีนี้สามคำถามเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับจริงๆจริงๆผมมีสไลด์มาแหละแต่ว่าจริงๆอาจจะไม่ต้องพูดไม่ต้องให้ดูสไลด์ก็ได้เดี๋ยวอาจจะให้เป็น คิว อาร์ code ไปดูเอาเพราะว่าจะเป็นสรุปประเด็นที่ผมพูดถึงนะครับประเด็นแรกเนี่ยจริงๆแล้วความเป็น Smart Mobility เนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมขอกล่าวกลับมานิดนึงว่าทำไมดีป้านะครับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลถึงมาทำงานด้าน Smart City นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นคำถามที่เจอบ่อยมากว่าทำไมถึงไม่ใช่ สภาพัฒน์ทำไมถึงไม่ใช่กระทรวงมหาดไทยทำไมถึงไม่ใช่กระทรวงคมนาคมทำไมถึงเป็นกระทรวงดิจิทัลนะครับ คำตอบก็คือว่าเราเนี่ยเชื่อมั่นว่าดิจิทัลเนี่ยมันทำน้อยแต่ได้มากนะครับเราลงทุนน้อยนะครับแทนที่จะสร้างถนนนะครับอาจจะสร้างระบบแพลตฟอร์มให้คนไม่ต้องใช้ถนนเลยก็ได้นะฮะหรือว่าแทนที่จะสร้างระบบการขนส่งแบบรางคมนาคมที่ที่ใหญ่เนี่ยเราอาจจะใช้เรื่องของดิจิทัลมาใช้ในการที่ทำให้การเชื่อมต่อระหว่างคนซื้อกับคนขายเนี่ยเป็นไปได้ง่ายขึ้นโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องสร้างระบบรางเลยก็ได้นะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้หมายความว่าดิจิทัลมันจะตอบแทนทุกอย่างนะครับคนยังใช้ชีวิตอยู่ในโลกกายภาพอยู่ดังนั้นแล้วการพัฒนาร่วมกันระหว่างดิจิทัลกับกายภาพต้องไปด้วยกันอยู่แล้วนะครับทีนี้สิ่งที่เราได้รับการเรียนเรียนรู้มาอย่างอย่างเข้มข้นนะครับในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี้มีสองอย่างก็คือข้อหนึ่ง การขนส่งเนี่ยสำคัญนะครับ mobility สำคัญมากพอโควิดเกิดขึ้นแล้วเราไปไหนมาไหนไม่ได้เนี่ยเรารู้สึกเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้สำคัญขนาดที่มันแทนที่ไม่ได้นะครับอย่างเช่นที่ท่านผอพูดท่านคุณหมอพูดไปเนี่ยเห็นว่า เราก็มีการพัฒนานะในระบบการใช้เทคโนโลยีที่ทำให้เราสื่อสารกันได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามที่ในโลกนะครับหรือว่าเราใช้เรื่องของการเชื่อมต่อของระบบแพลตฟอร์มทำให้เราสามารถซื้อของได้นะครับอยู่ที่บ้านเป็นเป็นที่เราเรียกภาษาอังกฤษว่า lazy economy <laughs> หรือว่าเศรษฐกิจคนขี้เกียจก็กลายเป็นสิ่งที่พัฒนาขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับบริษัทที่ทำหน้าที่ขนส่งอาหารเนี่ยช่วงนี้ก็ทำรายได้ค่อนข้างสูงนะครับอันนี้คือที่เรียนมาข้อหนึ่งข้อสองคือเรื่องของที่อาจารย์บอกเมื่อกี้คือเรื่องของ trust economy เศรษฐกิจของความเชื่อมั่นนะครับ ถ้าถามว่ามันมาจากที่ไหนเนี่ยคำว่า trust economy เนี่ยจริงๆมันเป็นองค์ประกอบสำคัญของของของการใช้ชีวิตชุมชนนะครับเพราะว่าในชุมชนเนี่ยเราก็มองว่าขนาดไม่เยอะความหนาแน่นประชากรไม่เยอะความหลากหลายทางวัฒนธรรมไม่เยอะคนอาจจะรู้จักกันซะส่วนใหญ่เนี่ยไอ้ trust มันเกิดจากเรื่องของการสร้างมาจากการที่อยู่ด้วยกันในเชิงสังคมและวัฒนธรรมนะฮะแต่พอมาพอมาเป็นเมืองเนี่ยอันเนี้ย trust มันจะอยู่อยู่อยู่ที่ไหนนะครับเพราะว่าถ้านิยามทางสังคมวิทยาเนี่ยเมืองคือที่ที่คนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะฮะเพราะว่าเราเดินออกไปข้างนอกเนี่ยถนนสุขุมวิทเนี่ยเรารู้จักคนสักกี่คนจริงๆแทบจะไม่รู้จักกันเลยนะฮะแต่ว่าเราไม่ทำร้ายกันนะครับเรา มีมีน้ำใจให้การถ้อยทีถ้อยอาศัยเพราะว่าเรามี trust trust ที่ว่าเนี่ยถ้าเกิดภาพของเมืองคือเกิดจากกฎหมายเกิดจากเรื่องของการตั้งกฎเกณฑ์ต่างๆให้คนเนี่ยอยู่ด้วยกันนะครับหรือว่าน้ำหนึ่งขวดเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าน้ำมาจากไหนนะครับเราก็กินน้ำเลยเอาเข้าปากเลยแต่จริงๆแล้วการที่มันมีมีมีตัวฝานะครับแล้วฝามันต้องบิดออกเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามี trust เพราะว่ามันคือตัว standard ที่ทำให้เรารู้สึกว่าน้ำขวดนี้มันมีคุณภาพที่ดีแล้วก็สะอาดนะฮะงั้นแล้ว trust เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่มาถึงในเมืองเนี่ยนะครับในบทของเมืองจากแง่ของเรื่องของความเป็นมาตรฐานนะฮะทีนี้ ผมจะสรุปสั้นๆว่า ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เราเห็นได้ชัดเลยคือเรื่องของพฤติกรรมนะครับที่ท่านผอจริงสรุปให้ผมหมดละ <laughs> ผมก็เลยอาจจะอาจจะข้ามตรงนี้ไปนะครับ พฤติกรรมเนี่ยมันทำให้เราคิดถึงเรื่องของวิธีการใหม่ๆนะครับ modes ในการที่เราจะเชื่อมต่อระบบนะครับ modes ที่ว่าเนี่ยมันก็ต้องมานั่งคิดว่าเอ๊ะถ้าเราเดินทางเยอะอยู่เหมือนเดิมเนี่ยนะครับคนก็มีความสุข แต่ว่าเราก็ส่งผลลบต่อสภาพแวดล้อมนะครับก๊าซเรือนกระจกนะครับเรื่องของระบบเศรษฐกิจที่สูญเสียไปจากจาก congestion หรือว่าการการที่รถติดอยู่บนถนนนะครับอุบัติเหตุที่มากขึ้นนะครับหรือว่าแม้แต่เรื่องของ การที่เราต้องไปใช้ทรัพยากรธรรมชาติซึ่งจริงๆเราควรจะเก็บไว้ให้กับรุ่นต่อๆไปหรือเปล่าที่เราใช้คำบ่อยๆว่า sustainability ที่คุณหมอพูดใช้คำว่า circular economy ตรงนี้นะฮะทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่ไปไหนเลยนะครับก็อาจจะไม่สนุกหรือเปล่าอาจจะเป็นชีวิตที่ที่รู้สึกว่าทางจิตวิทยาแล้วไม่ไม่น่าจะมีความสุขหรือเปล่านะฮะงั้นแล้วผมคิดว่าคำตอบคงไม่ใช่ใช้เยอะหรือน้อยมันคงอยู่กลางๆแต่อาจจะไปทางน้อยๆเพราะว่าเราเห็นแล้วนี่ว่าเทคโนโลยีหรือดิจิทัลเนี่ยมันมาแทนที่อะไรได้บ้างนะครับทีนี้คำถามต่อมาเนี่ยตัวอย่างนะครับผมก็เห็นว่าในหลายที่ก็พยายามจะปรับตัวกันให้เร็วที่สุดนะครับที่ปรับปรับช้าหน่อยก็อาจจะเป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเพราะว่ามันต้องมีการสร้างมันต้องมีการลงทุนนะครับแต่ว่าที่ปรับได้เลยเนี่ยก็คือเอาเอาที่มีอยู่แล้วเนี่ยมามาปรับใช้นะครับที่ท่านผอใช้คำว่า resilience นะครับหรือว่าการล้มแล้วลุกไวเนี่ยเราเริ่มเริ่มต้นด้วยการเยียวยานะครับการ cope ก่อนทำให้ทำให้เรายังมีชีวิตอยู่ได้นะครับหรือว่า damage control <laughs> เป็นภาษาที่เราใช้ในทางเศรษฐศาสตร์นะครับต่อมาก็ adapt ถูกไหมครับ adapt คือเราต้องปรับตัวทีนี้ปรับตัวยังไงอย่างเช่นบางที่เนี่ยเขาก็ปรับตัวถนนนะครับให้เป็นเลนจักรยานนะครับเมื่อเราไม่กล้าที่จะไปขึ้นรถประจำทางเพราะเรากลัวว่าอาจจะติดโควิดเนี่ยก็เราก็อาจจะไม่ใช้ระบบขนส่งที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเราเองมากขึ้นนะครับอย่างเช่นจักรยานยนต์จักรยานหรือว่า kick scooter นะครับหรือว่าการเดินก็ตามทีเนี่ยตรงนี้เนี่ยทำยังไงดีให้โครงสร้างพื้นฐานที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยมันสามารถปรับได้ทันทีเลยพรุ่งนี้เปลี่ยนเป็นเลนจักรยานให้คนใช้ได้เลยนะครับค่าใช้จ่ายไม่เยอะแต่สามารถตอบโจทย์ได้จริงๆนะครับอีกอย่างนึงก็คือเรื่องของการสร้างแพลตฟอร์มนะครับแพลตฟอร์มเนี่ย หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเชิงเทคนิคซึ่งซับซ้อนนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นเพราะว่าไอ้เครื่องมือของของแพลตฟอร์มเนี่ยนะครับอย่างเช่นผมพูดถึงถ้าเราพูดถึง Grab ที่เราใช้ใช้กันทุกวันเนี่ยเอาอุปสงค์อุปทานมาเจอกันเนี่ยด้วยการมีข้อมูลเชิงกายภาพเชิงภูมิศาสตร์ว่าคนนี้อยู่ไหนคนนี้อยู่ไหนเนี่ยนะฮะเครื่องมือตัวนี้มันเปลี่ยนมาทำอะไรหลายอย่างมันเปลี่ยนมาทำเรื่องของการขายของทำเรื่องของการจองที่พักนะครับทำเรื่องของการซื้อขาย ยาสมมติยายายารักษาโรคนะครับเพราะว่ามันก็คือหลักการเดียวกันแค่เปลี่ยนตัวที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เข้าไปใช้ในระบบเท่านั้นเองนะครับอันนี้ตัวอย่างที่ผมผมคิดว่าน่าน่าน่าจะตอบได้แล้วที่ผมชอบที่สุดเนี่ยนะครับอันนี้ที่ปารีสกำลังพยายามทำอันนี้เกิดก่อนโควิดนะครับเขาคิดอยู่ไม่แน่ใจว่าโควิดมีมีผลขนาดไหนก็คือเขาเขาใช้คำว่าเมืองสิบห้านาที คือคนเราเนี่ย ไม่ได้รับรู้เรื่องของระยะทางในเมืองเนี่ยผ่านระยะทางจริงๆคือบอกว่าเดินสองกิโลเนี่ยคนจะฟังไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคืออะไรแต่พอบอกว่าเมืองเนี้ย คุณสามารถจะรับบริการทุกอย่างได้ในเมืองเลยภายใน สิบห้า นาที อันนั้นคนจะเริ่ม get แล้วว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดด้านบ้านเรามีมีแม่น้ำอยู่เนี่ยจริงๆเราอาจต้องใช้เวลาข้ามแม่น้ำเป็นชั่วโมงก็ได้นะครับงั้นแล้วถึงแม้ระยะทางจะแค่ร้อยเมตร แต่ว่ามันคือหนึ่งชั่วโมง ขณะที่ถ้าบอกว่ามันมีสะพานอย่างนั้นแล้วหนึ่งนาทีไปถึงเนี่ยคนจะเข้าใจว่าไอ้หนึ่งนาทีที่ว่าเนี่ยมันมีความสำคัญนะครับในเชิงของการเข้าถึงพื้นที่เข้าถึงบริการมากกว่าระยะทางที่แท้จริงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ปารีสเนี่ยเขาพยายามจะพัฒนาอยู่ว่าทำยังไงดีล่ะให้เมืองเนี่ยมีระบบสาธารณูปโภค มีระบบการปลอดให้ความปลอดภัยนะครับมีสถานมีสถานศึกษา มีการให้บริการทางด้านการพาณิชย์ที่เข้าถึงได้ภายใน สิบห้า นาทีนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ผมค่อนข้างชอบนะครับตอนนี้ก็พยายามที่จะที่จะตามข่าวอยู่เพราะว่าส่วนใหญ่ข่าวเป็นภาษาฝรั่งเศส <laughs> มีคนเขียนมาแปลเป็นไทยบ้างนิดหน่อย จะดูว่ามันได้ส่งผลยังไงบ้างนะครับ สุดท้ายเดี๋ยวผมฝากไว้นิดนึงว่า guideline ที่เรามีเนี่ยนะครับน่าจะที่มันน่าจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้เนี่ยข้อหนึ่งก็คือเราต้องมี standard นะครับที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่า ถ้าคนจะไปขึ้นรถด้วยกันนะครับเพราะว่าเรามีระบบแพลตฟอร์มที่ทำให้คนเนี่ยไม่ต้องเดินทางด้วยด้วยระบบการสัญจรที่รู้สึกไม่ตัวเองไม่ปลอดภัยเนี่ยทำไงดีให้เกิด standard ให้คนสามารถเดินทางได้อยู่นะครับข้อ สอง ก็คือเรื่องของการที่จะต่อยอดจากคำว่า mobility เพราะว่า smart mobility เนี่ยเป็นหนึ่งในเจ็ด smart ของเรานะครับที่สำนักงานเมืองอัจฉริยะประเทศไทยที่ดีป้าเป็นเป็นเป็นเหมือนกับเป็น คนดูแลอยู่นะครับ เราแบ่งว่าความ smart เนี่ยนะครับ smart city เนี่ยเมืองอัจฉริยะน่าอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของผลลัพธ์มันคือกระบวนการนะครับเมืองวันนี้อาจจะเป็นเมืองเมืองที่ smart ในในในด้านในด้านหนึ่ง แต่พรุ่งนี้อาจจะไม่ smart ละนะครับอย่างหลาย ๆ เมืองที่ smart ในเชิงเศรษฐกิจนะครับที่เราเห็นการพอโควิดเกิดขึ้นปั๊บ เพราะว่าไม่ได้ไปทำให้portfolio ไม่ได้ไปทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยมันหลากหลายกว่าแค่การท่องเที่ยวงั้นแล้วพอการการท่องเที่ยวไปไม่ได้ทุกอย่างก็เลยล้มเป็นโดมิโนนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่ากระบวนการความความ smart เนี่ยมันสำคัญมันอยู่ที่แกนกลางความ smart เลยอย่างนี้นอกจาก mobility แล้วเนี่ยเราก็จะมีหลายตัวอย่างเช่น environment สำคัญที่สุดนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของเอ่อ economy แน่นอนนะครับเป็นเรื่องของ energy พลังงานทำไงให้ใช้น้อยนะครับใช้น้อยไม่พอใช้ที่มันหมุนเวียนด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของ smart living ก็คือการใช้ชีวิตที่มีสุขภาพที่ดีนะครับมีความปลอดภัย smart people นะครับเป็นเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพราะว่า อาจารย์หมอจะเข้าใจว่าคนเราตอนนี้อายุนานขึ้นนะครับมีชีวิตนานขึ้น แต่ก่อนอายุ หกสิบเนี่ยก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็เตรียมตัวนะครับก็แจกแจงทำพินัยกรรมสมัยนี้อาจจะชีวิตถึงร้อยก็ได้เพราะว่าเราสามารถที่จะทำ stem ทำ stem organ ซึ่งมาเปลี่ยนให้ร่างกายคนได้อาจจะเป็นไปได้ว่ามนุษย์อาจจะมีชีวิตถึงร้อยปีก็ได้ อีก สามสิบ ปีเนี่ยเราถ้าเราไม่ up skill ไม่ re skill ตัวเองให้มีทักษะมากขึ้นเนี่ยเราจะไม่มีประโยชน์ในสังคม ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับสุดท้ายคือ smart governance ทำไงให้การบริการภาครัฐเนี่ยมันตอบโจทย์จริงๆ ทีนี้ smart mobility เนี่ยมันเป็นกุญแจ เพราะว่า smart mobility ดีเนี่ยมันก็จะลด ความสูญเสียทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นถ้าเกิดอุบัติเหตุ ถ้าเกิดการติดขัดของของจราจร ถ้าสภาพแวดล้อมไม่ดีเกิดฝุ่นทำให้เมืองเนี่ยไม่น่าอยู่อย่างนั้นแล้วถ้า smart mobility ดี smart economy ก็จะดีดีดีไปด้วย smart environment ก็จะดีไปด้วย เราใช้พลังงานน้อยลง smart energy ก็จะดีไปด้วย เราเราทำให้ชีวิตเราเนี่ยสามารถเดินไปไหนมาไหนได้สิบ สิบห้านาทีไม่ต้องรอรถติดเป็นชั่วโมงเนี่ย smart living ก็จะดีดีไปด้วยทำให้เรามีเวลามากขึ้นกลับบ้านมาเป็น smart people เพื่อจะเรียนรู้มากขึ้นนะครับสุดท้ายภาครัฐเองเนี่ยก็เอาข้อมูลเหล่านี้ไปบริหารเพื่อให้เกิดการจัดการบริหารที่ดีขึ้นนะครับ หวังว่าคงไม่พูดเร็วเกินไปพอดีผมทานกาแฟมาสองแก้วนะครับก็หัวใจเต้นตอนนี้น่าจะประมาณร้อยห้าสิบคุณหมอผมไม่เป็นไรใช่ไหมฮะยังพอได้อยู่ใช่ไหมฮะครับผมฝากคนฝากประเด็นนี้ไว้ก่อนแค่นี้ก่อนครับ
ครับขอบคุณดรนนท์มากครับห้ามเสิร์ฟกาแฟดรนนท์อีกแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> ครับ ขอบคุณมากครับน่าสนใจมากนะครับเพราะว่า ผมคิดว่าคำว่า smart เนี่ยมันมาช่วยได้อย่างที่ดรนนท์บอกนะครับแล้วเริ่มผมเริ่ม เก็บข้อมูลของคำถามทางบ้านละนะครับมีหลายอันที่น่าสนใจเดี๋ยวผมขออีกไว้อีกช่วงหนึ่งนะครับจะมาถามทุกท่านนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดท่านที่อยู่ในที่นี้นะครับมีคำถามยังไงขอช่วยเตรียมคำถามด้วยนะครับ ผมถามดรนนท์ก่อนนิดนึงนะครับ ที่ที่ดรนนท์บอกเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของระบบเนี่ยผมอย่างดรนนท์ยกตัวอย่างว่าที่ที่ต่างประเทศเนี่ยเขาเริ่มอยากจะให้คนใช้จักรยานมากขึ้นอย่างนี้มันมีตัวอย่างไหมครับแล้วก็มันมีคำคำว่าเทคโนโลยีที่มันอัตโนมัติเข้ามาแล้วตอนนี้นะครับก็ มันจะมีเทรนด์ที่จะมาเสริมจะมาเป็น booster ทำให้เทคโนโลยีพวกนี้มันเข้ามาใช้ได้มากขึ้นในช่วงนี้ไหมครับ
ครับ ครับ แน่นอนครับ keyword สำคัญคือคำว่า on demand mobility นะครับ ผมก็ตอนเด็กๆผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับทำไมรถเมล์ต้องมาเป็นรอบๆผมก็เคยคิดเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับโตขึ้นถึงได้รู้ว่านั่นคือการบริหารจัดการที่ง่ายที่สุดสำหรับคนที่บริหารจัดการแต่ว่าไม่ได้ตอบโจทย์คนที่ใช้รถเมล์เพราะว่าตอนเช้าๆเนี่ยรถเมล์มาเป็นรอบๆแต่ก็อาจจะเพิ่มรอบหน่อยแต่ก็จะเห็นคนแน่นที่ระหว่างวันที่ไม่ได้มีการใช้งานมากนะรถเมล์ก็จะมาเป็นรอบๆแต่ว่าว่างบางทีก็ขับแข่งกันด้วยซ้ำไปนะฮะทีนี้เนี่ยก็เลยคนก็เลยมามองว่าสมัยก่อนเนี่ยเพราะว่าเราไม่มีข้อมูลเราก็เลยต้องให้มันมาเป็นรอบๆเราไม่มีทางจะบอกจะไม่มีคนโทรศัพท์ไปบอกที่อู่รถเมล์ว่าเฮ้ยคนเกินสิบคนแล้วนะมารับหน่อยสมัยก่อนมันยากใช่ไหมครับสมัยนี้เนี่ยมันอัตโนมัติเพราะว่าสิ่งที่เรามีพกอยู่ทุกคนเนี่ยคือโทรศัพท์มือถือซึ่งมันสามารถที่จะเชื่อมต่อไปในฐานข้อมูลที่เป็น จี ไอ เอส ก็คือข้อมูลเชิงภูมิศาสตร์ซึ่งสามารถส่งเก็บรวบรวบรวมแล้วก็ส่งไปที่อู่รถให้รู้ได้ว่าตอนนี้คนมารอรถเพียงพอที่ถ้าเกิดกะเวลาดีๆแล้วเนี่ยเขาจะรอไม่เกินสามนาทีซึ่งเป็นจุดที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่พอใจในการรอละคนจะส่งรถเข้ามานะครับทีนี้ไอ้ตัวหลักๆเลยก็คือข้อมูลนะครับ on demand เนี่ยเป็นผลลัพธ์นะครับแต่ข้อมูลเนี่ยคือคือแหล่งที่มาของหลายๆอย่างที่มันจะเกิดขึ้นตามมานะครับพอเรามีข้อมูลปั๊บเราทำอะไรได้ต่อพอสมัยก่อนเรามีข้อมูลเราก็นำไปวิเคราะห์เพื่อจะให้บริการสมัยนี้เรามีข้อมูลที่ส่งได้เร็วขึ้นนะครับ ห้าจี เนี่ยวันก่อนก็มีคนบรรยายให้ผมฟังว่ามันจะส่งได้เร็วสุดที่ยี่สิบกิกต่อวินาทีนะครับผมก็ถามว่ามันข่าวมันคืออะไรเหรอบอกก็จินตนาการว่าคุณดู Netflix พร้อมๆกัน สองพัน เรื่องนะครับผมก็จินตนาการไม่ออกว่าดูเรื่องเดียวก็จะดูไม่ทันอยู่แล้วแต่ว่ามันคือความเร็วนะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ ไอ โอ ที อุปกรณ์ที่เป็นอินเทอร์เน็ตที่เชื่อมต่อเหมือนกับไมค์ไมค์ไมค์อันนี้มีอินเทอร์เน็ตอยู่นะครับคนก็จะรู้ว่าไมค์นี้อยู่ที่ไหนของโลกนะครับหรือว่าจะปิดไมค์ตัวนี้ก็สั่งจากอินเทอร์เน็ตจากสั่งจากสวีเดนมาปิดไมค์ตัวนี้ก็ได้อันนั้นคืออุปกรณ์ที่เราเรียกว่า ไอ โอ ที ต่อได้ หนึ่ง ล้านชิ้นในพื้นที่ หนึ่ง ตารางกิโลเมตร นั่นคือจำนวนที่เยอะมากนะครับหรือว่าเรื่องของความล่าช้าในการส่งข้อมูล ซึ่งตอนนี้ สี่จี เนี่ยมันก็ล่าช้าน้อยมากอยู่แล้ว ห้าจี แทบจะไม่เหลือเลย สาม อย่างนี้สามารถนำมาปรับใช้กับเรื่องของการที่เอาข้อมูลเนี่ยไปใช้ประโยชน์มากขึ้นนะครับ สุดท้ายเรื่องของการใช้ปัญญาประดิษฐ์นะครับ สมัยก่อนเนี่ยเราใช้คนในการวิเคราะห์ ซึ่งคนเนี่ยมีปัญหาเยอะนะครับในเชิงจิตวิเคราะห์จิตวิทยาจิตจิตเวชเนี่ยคือเรื่องของการมีอคติงั้นแล้วพอเรามีอคติเนี่ยนะครับเราใช้ความเชื่อมากกว่าข้อมูลเนี่ยการตัดสินใจของเราเนี่ยก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะครับจริงๆแล้วเราไม่ต้องตัดสินใจให้สมบูรณ์แบบหรอกแค่ดีกว่าการใช้อคติก็พอละซึ่งข้อมูลเนี่ยนะครับจะที่วิเคราะห์ผ่านปัญญาประดิษฐ์เนี่ยซึ่งยิ่งเราให้ปัญญาประดิษฐ์วิเคราะห์บ่อยๆเนี่ยมันก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันจะมาตอบโจทย์เราวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะลืมมือถือไว้ที่บ้านก็ได้แกล้งลืมนะครับเดินออกไปที่เมืองที่ถนนถนนรถไม่ติดเลยเพราะว่าเทคโนโลยีทำงานอยู่หลังบ้านปัญญาประดิษฐ์ทำงานแทนเรานะครับไปกินอาหารที่ร้านไหนก็ตามทีเนี่ย ร้านก็จะรู้ว่าเราเราเป็นใครนะครับแต่ว่าไม่ได้ดึงข้อมูลส่วนตัวของเราออกไป รู้ว่าเราชอบอะไรเก็บข้อมูลของเราไว้เก็บข้อมูลว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรอะไรควรจะกินอะไรควรอะไรไม่ควรจะกินเหล่านี้นะครับผมคิดว่ามันจะเป็นระบบนิเวศของความเป็นดิจิทัลซึ่งจะมาตอบโจทย์ในเรื่องของ การใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าความเป็นเมืองอัจฉริยะเนี่ย ไม่ได้เน้นที่เทคโนโลยีนะครับเมืองอัจฉริยะที่ไม่มีเทคโนโลยีที่ที่มีซิลิคอนหรือว่าเทคโนโลยีดิจิทัลเลยก็ได้ถ้าคนมีความสุขผมอ่ะแล้วก็ทางดีป้าทางคุณดรภาสกรเราเชื่อละว่าเมืองนี้มีความอัจฉริยะนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับเอ่อ เดี๋ยว